สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี Big Survey นะครับผม ก็วันนี้ มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ นะฮะวันนี้ผมมีรุ่นนี้มา มารีวิวให้ พี่ๆได้รับชมนะครับผม รีวิวให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับ รุ่นเสมาบูชาครูเงินล้านนะครับผม นะฮะรุ่นนี้นะครับ ก็รุ่นนี้ก็สวยนะครับผมเป็น ของหลวงปู่บุญมานะครับ หลวงปู่บุญมา สำนักสงฆ์เขาแก้วทองนะครับผม นะครับพระออกปีหกสี่นะครับ ที่ผ่านมานะครับผม นะ อันนี้ จังหวัดปราจีนบุรีนะฮะ นะครับ ได้เป็นเนื้อ เนื้อทองแดงนะครับ ผิวลุ้งนะครับ เนื้อทองแดงผิวลุ้ง นะครับผมไล่สีนะฮะ นะเป็นเหรียญเสมานะครับ สวยนะแบบเต็มองค์นะครับผม นะเดี๋ยวมาส่องดูดีกว่านะ ส่องความสวยงามดูนะครับ นะรุ่นนี้ก็ มีหนึ่งร้อยลุ้นในรังนะครับผมนะ ราคาอยู่ที่สามสามถึงสี่ร้อยนะฮะ สามร้อยห้าสิบเป็นต้นนะครับผม ราคาไม่ไม่แพงนะครับ ราคาพระพระออกจากวัดนะครับ นะ ก็ในรังจะมีเนื้อปากก้านะครับ แล้วก็มีเนื้อทองแดง นะผิวลุ้งนะครับผมอันนี้นะฮะผิวทองแดงผิวลุ้งนะ แล้วก็ทองทิพย์ซาตินนะครับ นะฮะ มีงานหนาตอกนะครับ ตอกเก้ารอบนะครับผมนะ ตอกเก้ารอบนะครับ แล้วก็เนื้อเงิน นะครับสองเหรียญในรังนะครับ มีเนื้อเงินสองเหรียญในรังการันตีนะฮะ งานแล้วก็มีงานลงยานะครับผมนะ งานลงยานะครับ มีนวะนะครับ สองเค นะครับผมแบ็คแบ็คโรเดียมนะครับ แล้วก็ ทองแดงนะครับ มหาชนวนนะครับ เนื้อทองแดงเนื้อมหาชนวน นะครับ นะฮะ เนื้อมหาชนวนมี สองเหรียญในรังนะครับผม นะ ออกออกปีออกประมาณต้นปีนะหกสี่นะครับ ประมาณต้นปีนะ เหรียญนี้ ก็ออกมาปีหกสี่นะแต่หลายผ่านมาหลายเดือนแล้วนะต้นต้นปีแล้วนะ แล้วอันนี้รายการที่ เจ็ด จุดหนึ่งห้า นะครับผม นะยันก็ด้านหลังเป็นพ่อปู่นะฮะด้านหลังเป็นเศียรพ่อปู่นะ พ่อปู่ฤาษีนะครับผมนะสำหรับเหรียญนี้นะฮะ นะครับ เสมาบูชาครูเงินล้านนะครับผม สวยนะเหรียญนี้ก็สวยมากนะครับผมนะ นะ หลวงปู่บุญมานะครับ โชติธัมโมนะครับผม สำนักสงฆ์เขาแก้วทองนะครับจังหวัดปราจีนบุรีนะ เสียงพิมพ์ใบเสมานะครับเหรียญสวยนะครับเหรียญคมนะครับ เหรียญสวยแล้วก็คมนะครับผม รหัสโค้ดนี้ อยู่ตรงไหนไม่รู้นะฮะเดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับรหัสโค้ด เป็นเหรียญที่สวยงามนะครับอีกหนึ่งเหรียญเลยนะครับ ด้านหน้าก็จะ ตอกสังกตินะครับแบบนี้นะ ตอกอักขระนะบนสังกตินะ เหรียญสวยนะครับผม นะ หลวงพ่อ นั่ง ภาวนาจิตนะครับแบบเต็มองค์นะครับ ตรงนี้ก็ตอกเศียรพ่อปู่นะครับผม นะ ลายกระหนกนี่ก็คมนะครับและอักขระเลขยันต์นะครับสวยงามนะครับ สำหรับรุ่นนี้ ด้านล่างนี่ออกเป็นลุงๆหน่อยนะครับ เลขรหัสโค้ดอยู่ตรงนี้นะฮะด้านหลังหลวงพ่อนะด้าน ด้านล่างหลวงพ่อนะครับผมหนึ่งห้าหนึ่งนะฮะ รหัสโค้ดหนึ่งห้าหนึ่งนะครับอยู่อยู่หน้าเหรียญนะฮะ ก็สวยนะสำหรับรุ่นนี้นะครับผมเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สวยงามนะฮะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับรุ่นนี้นะครับ มารีวิวให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะฮะ นะแล้วก็ สำหรับรุ่นนี้ที่ไปปิดมานะหลายๆรุ่นนะเออรุ่นนี้นี่ผม รู้สึกว่าจะทำคลิปไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้นะครับสำหรับรุ่นนะ เหรียญหลวงพ่อพัดนะผมที่ระลึกนะฮะ ที่ระลึกที่ระลึกพระราชมงคลวสราจารย์นะครับหลวงพ่อพัดปุญญกโมนะครับผมวัดห้วยด้วนนะครับวัดทานอาหารนะครับ นี้ก็ออกปีหกสี่นะครับก็ไปปลายปีนะครับปีหกสี่ นะครับ ก็เหรียญนี้ผมได้ทำคลิปไปแล้วรอบหนึ่งนะครับก็ใครที่พลาดไปก็ไปย้อนไปติดตามชมคลิปได้นะครับผมนะ สำหรับรุ่นนี้นะฮะ ทำคลิปไปแล้วหนึ่งรอบนะครับก็ อันนี้ก็เป็นชุดที่สองนะที่ผมปิดมานะฮะ เช่าบูชามานะหกเหรียญเลยนะครับผมหกเหรียญนะ สวยงามนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับผม นะว่าผมจะเอารุ่นไหนมา ทำคลิปให้ พี พี เอฟ ซี เอฟ ซี ได้รับชมนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับผมใครเข้ามาก็ช่วยกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ